สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เฮามาเบิ่งว่าอาหารนี่คืออิหยังครับ มาแล้วครับจากอีสาน นี่ข้าวคลุกกะปิเด้อครับ ข้าวคลุกกะปิ อื้อหือ เป็นตาแซ่บอีหลี เบิ่งเลย นี่ล่ะ เป็นตาแซ่บอีหลีเลยครับนี่ ครับ ข้าวคลุกกะปิครับ อันนี้มันจะมีเนาะ กะปิเนาะ คลุกกับข้าวเข้าไป แล้วก็นี่ครับ คลุกกับข้าวแล้วก็ผัด ผัด ผัดใส่กันเนาะ ผัดใส่กันแล้วก็นี่ครับ ก็กลายเป็นสีนี้เลยครับ สีน้ำตาลนี่ แล้วก็มีไข่ครับ แล้วก็หอมแดง หอมแดงกับถั่วเขียวฝักยาวครับ แล้วก็บักพริกนำ นี่นะ ถั่วเขียวฝักยาว แล้วก็บักพริก นี่ครับ เบิ่งจั่งล่ะครับ แล้วก็ไข่นำครับ แล้วก็เนื้อ แล้วก็เนื้อ หยัง เนื้อไก่ครับ นี่เนื้อไก่ เนื้อไก่ ครับ นี่ครับ คือข้าวคลุกกะปิครับ โอ้ย เบิ่งจั่งล่ะครับ เป็นตาแซ่บดี โอเคแล้วครับเด้อ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับเด้อครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ